นายวิชาญ อาฮูยา นักวิชาการอิสระกล่าวว่าการประชุมเอเปค สองพันยี่สิบสอง ประเทศไทยเราได้โชว์ศักยภาพออกมาอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหาร ในเรื่องความเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวโปรดปราน ยิ่งได้เห็นภาพผู้นำฝรั่งเศส เดินออกมาชมมวยไทยไปเยาวราช ยิ่งภาพในส่วนนี้ออกไปทำให้การท่องเที่ยวประเทศเรายิ่งแข็งแกร่งขึ้น เพราะย่านการท่องเที่ยวในกรุงเทพไม่ใช่แค่สถานที่เที่ยวกลางคืน แต่เป็นเทรนด์ที่มาแรงอีกครั้งหลังเอเปคนักท่องเที่ยวจะมากันแบบล้นหลาม ภาพซอฟต์พาวเวอร์อาหาร จะทำให้ปี สองพันยี่สิบสาม ประเทศไทยเราจะโดดเด่นไปมากกว่าเดิม นายวิชาญกล่าวว่าคงต้องฝากไปถึงม็อบและพรรคการเมืองในอนาคตการเห็นต่างทางการเมืองภายในประเทศเป็นเรื่องปกติ หัวข้อในการประท้วงควรเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับคนทั้งโลก เน้นเรื่องพลังงานและสิ่งแวดล้อมจะออกมาน่าสนใจกว่านี้พรรคการเมืองในไทยควรมีความเป็น Big Tent Politics มากขึ้น ไม่ควรนำอุดมการณ์สุดโต่งมาทำลายภารกิจการสร้างให้ประเทศไทยดูแย่ในเวทีโลก ควรรวมพลังความเก่งเฉพาะด้านของผู้คนในพรรคการเมือง แล้วช่วยกันฟื้นประเทศหลังช่วงโควิด สิบเก้า ที่ได้รับผลกระทบเศรษฐกิจในทุกส่วน Big Tent Politics ในอีก ห้า ปีจะเกิดเด่นชัดขึ้นในประเทศไทย เพราะผู้คนเริ่มเบื่อหน่ายการทะเลาะกันแบบสุดขั้วประชุมเอเปคทั้งเรื่อง บี ซี จี Model รวมถึง เอฟ ที เอ APEC เป็นเรื่องที่ดังไปทั่วโลกจากการประชุมครั้งนี้ ผลสำเร็จในระยะยาวจะเป็นยังไง แต่นี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก เศรษฐกิจไทยปี สองพันยี่สิบสาม จะได้รับอานิสงส์จากเอเปคขนาดไหน ทุกพรรคการเมืองคงลุยต่อยอดนโยบายอย่างเต็มที่กับการเลือกตั้งที่จะมาถึง